สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีค่ะพบ
Camp E D D Channel
แคม E D D ค่ะ
อ่า
วันนี้เรามาทำอะไรคะ วันนี้เรามากาง
เรามา ทดสอบติด Rain cover นะครับ
ใช่ค่ะ
โอเค unpack กันเลยทีเดียวตอนนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะ ได้มานะครับ
ค่ะ
เป็นสินค้าเป็น item ยอดฮิตณปัจจุบันนะครับ กับเต็นท์ตัวที่ค่อนข้างเป็นกระแสณเวลานี้เลยนะครับ
ค่ะ
ก็ Two Room MDX นั่นเองนะครับผม
ใช่ค่ะ ก็คือตอนนี้เรากางเอาไว้ก่อนเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ติด shelter นะคะ แล้วก็ตัวที่เราจะเอามาทำ rain cover ตัวนี้ก็คือเป็นสีน้ำตาล ไอ เอ็น ที นะคะ
ใช่ น้ำตาล
ก็จะมีสีเข้มกว่าเต็นท์ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเป็น rain cover ที่มีสีเหมือนกับเต็นท์ค่อนข้างใกล้เคียงที่สุดจะเป็นน้ำตาล ซี ดี แต่เราเลือกตัวน้ำตาล
อืม
ไอ เอ ที ไอ เอ็น ที ขึ้นมาเพราะว่า
อืม
อ่าเราอยากให้มันดูcontrast กันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัว
ใช่
Touch Wide Dome Two Room ตัวใหม่
อ่า ก็ก็คือตัว
ที่เป็น canvas
ตัว Coleman อ่า Touchscreen Two Room House MDX แต่ว่าเป็นตัว
อืม
ที เอ็กซ์
ใช่ สองพันยี่สิบสาม
อ่าของ สองพันยี่สิบสาม เป็นงานญี่ปุ่น อ่าตัวนั้นจะเป็นผ้า
ใช่ค่ะ
ที ซี นะครับ ลักษณะจะเป็นผ้า
ค่ะ
ที ซี เพราะฉะนั้นแล้วสีน้ำตาล เอ็น ที เนี่ยพอใส่ปุ๊บเนี่ยจะค่อนข้างคล้ายคล้ายกันนะครับผม
คล้ายๆ ใช่ค่ะ
อ่า
ค่ะอ่าของไฟชิไทยนะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็น rain cover ค่ะ ก็จะมาพร้อมกับถุง roll up ที่สามารถใส่ตัว rain cover เพื่อเก็บได้ วิธีการเก็บก็ปิดนี้นะคะ
อืม ยังไม่ได้แกะเลยนะ มาเป็นถุงเลย
อืม ทีนี้เรามา unpack กันค่ะ ถูกรุ่นนะคะ
งานก็จะมา กับถุง
Touch Screen two Room MDX
อ่ามากับถุงกับตัว ตัว อ่า Rain cover นะครับ
โอเคค่ะ
เรียบร้อย
สีน้ำตาล ไอ เอ็นที
สวยนะ
นะ ใช่
สีสวยนะเพื่อนๆสีจริงสวยนะ
จริง สีน้ำตาลไอ เอ็น ที เนี่ย ก็จะมีรุ่น Coleman รุ่นอื่นที่ใช้สีแบบนี้เลย ก็จะมีรุ่น
ใช่ Instant สี่ พี หก พี
ใช่ Coleman Instant ก็จะใช้สีนี้เหมือนกันน้ำตาลไอเอ็น
อ่า ใช่ครับใช่ใช่
ทีกับเขียว ไอ เอ็น ที อันนี้ก็เป็นสีเดียวกันเป๊ะเลยค่ะ
ใช่
โอเค
โอเค
ก็ครั้งแรกเลยนะที่เราจะมากาง rain cover ให้เพื่อนๆดูนะคะ
แต่ก่อนอื่นจะไปกางนะครับ คือทางทางทางไฟชีไทยเนี่ย เขาจะมีเฉพาะตัว Rain cover กับถุงมาให้นะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆเนี่ยจะต้องหาซื้อตัวเชือกยางยืดนะครับ ตัวที่จะยึด Rain cover นะครับแยกออกมาเนาะ
อืม
กับ Hook ตัวเกี่ยวนะครับ ตัวนี้ตัวที่จะเกี่ยวติดตั้งกับตัวหลังคา Rain cover นะครับ
ค่ะ
จะต้องมีเชือกกับตัว hook นะครับ ซึ่งทางร้านเองก็มีจำหน่ายเนาะ
ค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนถามกันเยอะมากเลยว่าจะใช้ยาวเท่าไหร่ คือเราก็เลยต้องมากางเพื่อที่จะ DIY ให้เพื่อนๆดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเอามา
อืม
connect กับตัว Rain cover เนี่ยเราต้องใช้เชือกยาวเท่าไหร่ ซึ่งตอนนี้ปอยเอาเชือกมาประมาณ
อืม
ห้า เมตรค่ะ
อืม
แล้วก็เอากรรไกรไปด้วย เพื่อที่จะได้ตัด
อืม อืม เดี๋ยวมาลองกางไปพร้อมๆกัน
แล้วก็กะดู ใช่ใช่เราทำไปพร้อมๆกันเลยก็คือด้วยกันเลยค่ะ
นะครับ ใช่นะครับนี่ ครั้งแรกของเราเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะเดี๋ยวมากางไปพร้อมๆกันนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
โอเค ค่ะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวปอยจะมาโชว์อุปกรณ์นะคะ ที่เราใช้สำหรับ Rain cover นะคะ
อืม
ก็จะมีเชือกยางยืด มันจะลักษณะสามมิลค่ะ เป็นเชือกสีดำที่ซื้อมานะคะ ประมาณ ห้า เมตร แล้วก็ทางเราก็มีจำหน่ายด้วยนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบ บาท ห้า เมตรค่ะ
ที่จริงตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่ไหม
โปรโมชั่นหมดแล้ว
หมดแล้ว โอเค เสียใจจัง
<laughs> เดี๋ยวค่อยจัดใหม่นะอย่าร้องนะโอเค
เดี๋ยวค่อยจัดใหม่นะโอเค
ค่ะ ก็หาได้ทั่วไปเลยนะคะ เออหนาสามมิล เป็นเชือกเหมือนยางผูกผมของผู้หญิงอะค่ะ
อันนี้ อันนี้เราก็มา test ให้เพื่อนๆเลยเนาะเอาจริงๆก็ test ให้เพื่อนๆด้วยแหละ
ค่ะ แล้วก็ส่วนส่วน Hook เนี่ย ก็จะเป็น สี่สิบสาม มิล เดี๋ยวอยากให้เอาไปให้ดูใกล้ๆหน่อย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอามากันเดี๋ยวมาซูมให้แป๊บนึงนะ เรากำลังทำให้ดูว่ามันประมาณนี้หนึ่งเราขอเล่นแบบเนี่ยมันก็ประมาณนี้แหละเนี่ย
ค่ะ อ่าใช่
ลักษณะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราเราลองซูมมาให้
คือเดี๋ยวเราเราบอกวิธีการ connect เดี๋ยวให้ปอเอาไปใกล้ๆก็ได้ค่ะ เอาไปที่กล้องค่ะ อันนี้ Hook ก็คือ สี่สิบสาม มิลนะคะ เป็นแบบเขาเรียกพลาสติก hard duty เป็นแบบพรีเมียมเลยก็คือ
เออเกรดแข็งอยู่นะ
ล็อกแล้วเนี่ยมันค่อนข้างเอาออกยาก เพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดถ้าเกิดจะล็อกแล้วคือต้องกะเชือกให้ดีก่อนก่อนที่จะล็อก เพราะว่าถ้าจะแงะอีกทีต้องใช้อุปกรณ์ค่ะ
แกะไม่ออกนะเนี่ย
มันแกะไม่ออกจริงๆ
แข็งนะ
มันแข็งมาก
แกะไม่ออกนะแกะไม่ออกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค
แต่ว่ามันมันสะดวกมาก
อ่ะก็เข้าเฟรมนิดนึงวิธีการแกะมันจะมีร่องด้านหลังอยู่ไม่แน่ใจเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าเนาะเดี๋ยว
ค่ะ ไปใกล้ๆกล้องหน่อย
เดี๋ยวเราไปใกล้ๆแล้วกันเนาะโอเค
เอาวิธีการใส่ก่อนปะ
อ่ะ
แกะให้ดูแล้วก็ใส่ใหม่ให้ดู
อันเนี้ยเดี๋ยวเราแกะให้ดู มันจะมีอ๋อบังหน้าแล้วโอเคมันจะมีอย่างนี้ใช่ไหมครับเป็นรูอยู่บริเวณนี้เพื่อนอาจจะเห็นเนาะก็ต้องงัดเข้าไปนะถึงจะออกต้องงัดเข้าไปนะเพราะมันแข็งมากเลยเนี่ยอ่าถึงจะออกมานี่นะครับ
ค่ะ แล้วก็วิธีการใส่ค่ะ คุณปอทำให้ดูเลยทีเดียว
วิธีการใส่นะ
ใช่
ก็วิธีการใส่ง่ายๆครับมันมีรูด้านหลังอยู่รูตรงนี้นะก็ใส่เชือกเข้าไปตามที่เราต้องการเอาวันเอาสมมติเส้นเดียวก่อนแล้วกันเนาะพอใส่แล้วปุ๊บก็วิธีการล็อกง่ายๆเลยครับก็ปิดลงนี่แค่นี้ครับเราก็จะได้
ค่ะ
ออกนะโอเค
ถ้าจะล็อกให้เป็นห่วงก็เอาท้าย
แน่นนะเนี่ย
ใช่ เอาท้าย เอาท้ายคล้องกับตัวหูของไฟชิดไทย
อ่ะ นั่นแหละโอเค
อ่าโอเคค่ะ ก็โอเคเดี๋ยวอธิบายให้ฟังแล้วคืออุปกรณ์มีเชือกยางยืด มีตัว hook นะคะ แล้วก็มีตัว Rain cover Rain cover เนี่ยขออธิบายตัว Rain cover นิดนึง Rain cover จริงๆแล้วเนี่ยเราเราใช้วัสดุได้หลายผ้าเลยแต่ผ้าที่เราเลือกใช้เนี่ยเป็น
อืม
Rain cover แบบ coatback นะคะ เจ็ดสิบดี
อืม
Ripstop coatback นะคะ คือหมายความว่าใต้ tarp เนี่ยจะเป็นสีดำซึ่งจะสามารถที่กันแสงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาอยู่ใต้ tarp เนี่ยเราจะไม่ร้อน
test อีกรอบ อันนี้นะแสงนะ อันนี้ใต้ tarp นะครับ test อีกรอบนะ เปิดไฟอยู่นะปุ๊บไม่มีแสงเลยเห็นไหมครับ
ใช่แสงจะไม่ลอดผ่าน
อ่า นี่คือผ้า coatback นะครับ ตรงนี้เป็นเวอร์ชันสองแล้วนะ เวอร์ชันสองหมดแล้วนะครับผม
ค่ะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราอยู่ใต้ tarp ตอนที่อากาศร้อนแล้วเราไม่มีตัวนี้ช่วยเนี่ยก็อาจจะร้อนเลย
อืม อ่ะ เดี๋ยวเราพามาดูกันใต้ใต้ตัว
อืม
shelter ของตัว Coleman Tough Screen two Room House MDX ก่อนนะครับ
ผ้าเนี่ยของตัว shelter เนี่ยจะเป็น เจ็ดสิบห้า ดี นะคะก็คือคล้ายๆกันกับตัว
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน
Rain cover แต่ว่าตัวนี้นี่มีเคลือบ coat black นะคะ
อ่ะ นี่คือข้างในนะครับ อ่า อันนี้คือข้างในตอนที่ยังไม่กาง rain cover นะ ถ้าโดนแดดเขาก็จะสามารถส่องเข้ามาได้นะ อันนี้เรายังไม่กาง inner cabin นะครับ แต่ในดูให้ดูหลังคาก่อน ให้ดูหลังคาก่อน อ่า ตอนยังไม่กาง rain cover เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่เรากาง rain cover เสร็จแล้วนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ
อย่าง
อ่า วิธีสังเกตด้วยน้ำตาล ไอ เอ็น ที กับน้ำตาล ซี ดี ต่างกันตรงที่ขอบด้วยนะครับ
อ่าใช่ขอบ
อ่า บางทีเราดูรูปจากรูปเนี่ยบางทีดูไม่รู้เนาะ
คือ
ให้สังเกตที่ขอบนะครับ
ใช่ใช่ อ่าอันนี้ดีมากเขาเรียกว่าอะไรนะขอบวุ้นเหรอ
ใช่ ขอบเย็บหน่อยเย็บขอบ
ค่ะถ้าน้ำตาล ไอเอ็นที เนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลเข้ม
ใช่
แต่ถ้าน้ำตาล ซี ดี ก็คือจะเป็นสีเหมือนตัวจะเป็นค่อนข้างออกเหลืองเหลือง
ตัวผ้า ใช่ อันนี้น้ำตาลเข้มแบบนี้เลยค่อนข้างที่จะอ่า
เหลืองคาราเมล
contrast กันเลยนะครับ เห็นชัดเจนเนาะ
ค่ะ
โอเคครับ
อืมอ่าทีนี้เราก็เริ่มกันเลยนะคะ
อ่า โอเค
โอเค sorry นะอันนี้อยู่ด้านหลังตัวที่เป็นโลโก้ไฟชิดไทยอะค่ะจะอยู่ทางด้านหลัง
เดี๋ยวนะขอดูก่อน
อยู่ตรงกับตัวเต็นท์อันนี้ต้องไปด้านหลัง
หลังหรือหน้า
หลังหลัง
หลังเหรอ โอเค
อันนี้ก็ด้านหน้า
โอเค
ด้านหลังจะผอมด้านหน้าจะอ้วนนึกออกปะอ่ะเดี๋ยวทาให้ดูวางบนพื้นกันก็ได้
อ่า โอเค อ่ะ
คลี่ลองคลี่ดู
อ่ะคลี่ดูก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายให้ดู หาที่ราบก่อน อ่า โอเค
ค่ะก็ถ้าวางบนพื้น
ด้านหลังจะผอมใช่ไหม
ใช่ด้านหลังผอมนึกออกยัง
โอเค เอาอย่างนี้สังเกตดีกว่า สังเกตง่ายๆ
เออ
โลโก้ไฟชิดไทยอยู่ด้านหลัง
โลโก้ ใช่ค่ะ
โลโก้อยู่ด้านหลังนะ
โลโก้อยู่ด้านหลัง
ก็ไปกลางแล้วมันก็จะออกประมาณนี้
ถูก
อันนี้คือยังไม่ได้ขึ้นหลังคานะ
ค่ะ
โอเค จริงๆวิธีการกางเนี่ย
ด้านหน้าจะอ้วน
ศึกษามาบ้างนะ ว่าถ้าเอาให้ง่ายนะครับ ก็จะต้องติดตั้งจากทางด้านหลังก่อน
โอเค
หรือว่าติดตั้งติดตั้งทางด้านหลังคือหมายหมายถึงว่าจะต้องพลิกด้านขึ้น อ่าพลิกก็คืออันนี้ไปด้านนี้ แล้วเอาเนี้ยเกี่ยวก่อน แล้วก็ค่อยจับชายด้านหน้าลูดข้ามไปสองคน
เอาไหนลองดู
อ่าลองดูมาลองดูกัน
ทำยังไงนะ
อ่าเดี๋ยวเราต้องติดตั้งไอ้ตัว ตัวเกี่ยวก่อน
ได้ได้
อ่าเดี๋ยวติดตั้งตัวเกี่ยวก่อนนะ ตั้งเนาะก็เชือกหนึ่งเส้นนะครับสอดเข้าไปในห่วง นะครับ แบบนี้ แล้วก็ตัว Hook ตัวนี้นะครับด้านท้ายเขาจะมีรูอยู่เนาะก็ใส่เชือกเข้าไป จริงๆถ้าเพื่อนๆจะให้ให้แข็งแรงเนี่ยก็ควรจะ เอ่อเขาเรียกอะไรนะเอาไฟแช็กเผานิดนึงให้มันเป็นตุ่มๆหน่อยนะครับมันจะได้มีพื้นที่ยึดเกาะเพิ่มขึ้นเนาะ อ่าก็ ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปปุ๊บ เราก็ปิดอันนี้ครับล็อก เรียบร้อย นะครับ อ่าเสร็จไปแล้ว
เชือกต้องยาวประมาณเท่าไหร่คะ
เดี๋ยวลองดูแล้วเดี๋ยวมาบอกเพื่อนๆกันนะครับว่ามันควรจะยาวประมาณเท่าไหร่อันนี้ผมตัดมาประมาณ ประมาณเม็ดหนึ่งแหละ อันนี้นะประมาณหนึ่งเม็ดเนาะ อ่าเดี๋ยวไปอีกข้างหนึ่ง
อาจจะต้อง DIY นิดนึงเนาะ
ใช่
เพื่อให้มันได้ระดับ หรือถ้าเกิดว่าอยู่ๆเราทำแล้วมันยาวเกินไปจริงๆวิธีแก้ก็คือเขาเรียกว่าไขว้เนาะ
ก็ อืมอ่าโอเค
เกลียวทำเป็นเกลียวก็ได้
อ่าเรียบร้อยนะสองด้าน ศึกษามาบ้างก็เดี๋ยวลองดูครับว่ามันได้ผลไหม
ก็คือศึกษาจากไอตัว ที เอ็กซ์ นั่นแหละ
ใช่ศึกษาจาก ที เอ็กซ์ มา อ่าโอเคเดี๋ยวเราเอางาน M cover มาข้างหลังก่อน แต่ปุ๊บก็ กางหงายขึ้นครับให้ตัวสีดำขึ้นอย่างนี้เนาะ
เห็นไหม
อ่า
กล้องเห็นปะ
กล้องน่าจะเห็นอ่าให้ตัวสีดำขึ้นอย่างนี้นะ แล้วก็ แล้วก็เกี่ยวติดไว้ก่อน นะ เกี่ยวติดไว้ก่อนอ่ะ แป๊บนึงลืมติดตั้งไอ้ตัวข้างหน้าโอเค ก็พอเราติดตั้งเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
เอาใช่ เอาเชือกออกมาโผล่มานิดนึงมันจะแน่นกว่า
เนี่ยคราวนี้ก็
เออจริง
เนี่ยอย่างนี้ได้ไหม แล้วก็ดึงไปข้างหน้าเลยดึงไปข้างหน้าเลยอ่าขึ้นไปคุม
โอเค โอเค
อย่างนี้
โอ้ยเดี๋ยวอย่าถึงไปดิ
อ่ามีคนช่วยติดตั้งก็จะง่ายหน่อยนะครับเนี่ยไปอย่างนี้เลย
เพราะมันดึงไปทางเธอมากเกินแล้วมันก็แบบไม่ค่อยมาทางนี้
เอาหลุดหลุดหลุด โอเคประมาณนี้ครับ แล้วก็มาจัดทรงละให้มันดูสวยงามตัวไหนหลุดก็มาเกี่ยวใหม่นะ อ่าเกี่ยวไว้
เขาฉลาดเลยเขาเกี่ยวกับอันนี้จริง
อ่า โอเคฉลาดจ้า <laughs> เราก็ต้องยอมต่อไปโอเค
นี่นี่ อืม
โอเค โอเค อ่ะ เรียบร้อย ไหม ก็จะคุม rain cover ได้ง่ายขึ้นนะครับ แบบนี้เลย แต่ว่าเดี๋ยวเราจัดทรงให้สวยกว่านี้นิดนึงนะ ตอนนี้ยังไม่สวยมากนะครับ แต่คราวนี้นะครับผม ตัว งานเนี่ย เขาจะมีตีนตุ๊กแกมีตาไก่มา ตรงนี้นะครับ ก็มายึดกับเสาคาน นี่มีอยู่เห็นไหม เห็นไหมมองเห็นไหมไม่แน่ใจ อ่ะโอเค นี่จะมีตีนตุ๊กแกอยู่เห็นไหม ก็ ปุ๊บ แล้วก็ ติดไว้นะครับแหมตรงนี้ก็จะอยู่ตรงกลางเนาะ มีทั้งสองด้านนะครับผม มีแมงมุมมาทักทายด้วย อ่า
เอ๊ะ
มีทั้งสองด้านนะ ด้านนี้ก็มี อ่า ตรงนี้ก็จะคือจะอยู่จะอยู่กึ่งกลางของเต็นท์พอดีนะ อันนี้ก็จะอยู่กึ่งกลางของเต็นท์พอดีนะครับ
คล้องกับตัวอลูมิเนียมโพเนาะ
อ่า ใช่ที่มันเป็นเสาเสา เสาคาน
ค่ะตีตุ๊กแกเหนียวอยู่
อ่า คราวนี้ก็จัดทรงได้เลย โอเค เดี๋ยวเราไปดู เราไปดูหลังคาด้านในครับ หลังจากที่เราติดตั้ง rain cover เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ว่า อ่า เป็นยังไงนะครับ ไปดูกัน เห็นไหมครับ จะทำให้ ห้องดูเขาเรียกอะไรอ่ะ กันแสงได้ดีขึ้นนะครับ ลดความร้อนภายใต้ shelter นะครับ ตัวนี้เป็นตัว coatback นะครับ จะกันแสงได้ค่อนข้างดีเลย คือแสงไม่สามารถทะลุผ่านได้เลยนะครับ ก็เหมือนมี dark room อยู่บนหลังคานั่นเองนะ ส่วนตัวระบายอากาศนะ ยังระบายอากาศได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ปิดบังนะ ใส่ rain cover ก็ยังไม่บังนะ ยังระบายอากาศได้นะครับ ทั้งสองฝั่ง อ่า นี่ สวยเลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปยึดติดตั้งให้เรียบร้อยทุกมุมดีกว่านะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะ เบอร์ประมาณนี้เนาะ
โอเค remind กันอีกครั้งนะคะ ก็คือส่วนที่เล็กที่สุดที่มีโลโก้ flysheet ไทยเนี่ยจะอยู่ทางด้านหลังของตัวเต็นท์
อืม
ที่เป็น rain cover นะคะ แล้วก็ส่วนที่กว้างที่สุดก็จะอยู่ด้านหน้า
อืม
อันนี้ก็คือวิธีการติด rain cover
ประมาณนี้นะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยว
ตกลงใช้เชือกยางกี่จุดนะเป็น
เชือกยางทั้งหมดหกจุด
อ่ะหกจุด เพราะว่าตรงที่เป็นตีนตุ๊กแกเราไม่ใช้เชือกยางเนาะ
ใช่ จะจะยึดอีกทีก็ได้มันมีห่วงมาให้นะ
ใช่
เพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวพาไปดู
ค่ะ
จะยึดอีกก็ได้ แต่ว่าผมว่ามันไม่จำเป็นแล้วแหละ เนี่ยจริงๆเขาก็มีห่วงมาให้นะ เนี่ยเขายังมีห่วงมาให้ เราก็สามารถที่จะดึงได้อีก แต่ผมว่าไม่จำเป็นละ ทั้งหมดหกจุดก็โอเคแล้วนะครับ
อุ๊ย ห้าเมตรนี่เหลือเยอะมากเลยอะเหลือเหลือเป็นเมตรกว่าเลยอะเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้
โอ้นั่น นะใช่ เชือกห้าเมตรก็เหลือเยอะ
ใช่ ก็ spare ไว้ก็ได้
นะครับ โอเค จะเป็น hook หรือเป็น carabiner ก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ ด้านหน้ากับด้านท้ายใช้เชือกยาวหน่อย
อ่าใช่ ข้างหน้ากับข้างข้างท้ายเต็นท์
เราคิดว่าน่า เท่าที่เราแบบ เดี๋ยวเราต้องเราต้องเช็ค แต่ว่าเท่าที่เราดูนะ คือประมาณสี่สิบเซนเนาะนะสามสิบสี่สิบเซน
อ่าใช่เพราะมันยืดอีกไง
ใช่ใช่ใช่แล้ว
อ่า มันยืดอีก
เพราะว่าที่ที่เราไม่ตัดเลยอ่ะ เราก็แบบ ต้องมาลองหน้างาน
อืมอืมแต่วันนี้ยังยังลองเรื่องลมให้เพื่อนๆไม่ได้
เราให้แบบยาวไปเลย ใช่
เพราะวันนี้ไม่มีลมเลย
ใช่ค่ะ
นะครับ วันนี้ไม่มีลมเลย แต่คลิปที่อยู่ก่อนหน้าที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ลมแรงมากจนไม่สามารถกาง rain cover ได้นะครับผมก็เลยมากางให้เพื่อนๆดูเป็นอีกหนึ่งอ่าคลิปต่อท้ายมาแล้วกันเนาะก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิป Rain cover นะครับผมเพื่อนๆมีคำถามสงสัยอะไรก็สามารถ inbox เข้ามาในเพจ CAMP E D D ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ใต้ description ไว้ให้นะครับผมหรือ Line at CAMP E D D เลยก็ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวแปะไว้ตรงนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Line at CAMP E D D
เราอาจใช้สำหรับถามข้อมูล แล้วก็ใช้สำหรับบริการหลังการขายนะคะ
อืม ครับเรามี after service ให้นะครับเพื่อนๆ
ค่ะ
อ่ะ
ก็ยังไงขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะ ที่ดูคลิปจนจบนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงประทับใจ แล้วก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเราจะได้ทำคลิปดีๆออกมาขึ้นเรื่อยๆนะคะ หรือใครอยากได้คลิปแบบไหนวิธีการกาง ground sheet
อ่า
หรือวิธีการกาง flysheet หรือว่าคลิปใดๆ
อ่า
สามารถทักแชทมาให้เราทำรีวิวได้
ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผม
ใช่
ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ส่วนรายละเอียดสินค้าต่างๆนะครับ ที่สามารถจะสั่งซื้อหรือช่องทางการสั่งซื้อต่างๆนะครับ
อืม
เดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้ ลิงก์ description ด้านล่างเลยนะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวฝากเพื่อนๆในคลิปหน้าและคลิปถัดไปด้วยใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีคร
ใช่ค่ะ บ๊ายบัาย
บ โอเคครับเพื่อนๆเราเช็คเรียบร้อยแล้วนะการติดตั้งตัวเชือกกับ Hook นะครับตัวตะขอเกี่ยวเนี่ยให้ติดตั้งแบบนี้นะครับเอาเชือกเนี่ยร้อยออกมาข้างนอกนิดนึงนะจะค่อนข้างแข็งแรงกว่านะครับตรงนี้ก็ค่อนข้างเหนียวเลยแหละดึงไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยหลุดนะอ่าโอเคนะครับอันนี้แถมให้ท้ายคลิปนะครับโอเค
วิธีการเก็บรักษาตัว เจ็ดสิบ ดี Coatback นะคะ จริงๆแล้วบอยมองว่าทุกวัสดุแหละที่เราซื้อมาเนี่ยเราก็ต้องดูแลรักษา ซึ่ง เจ็ดสิบ ดี Ripstop Coatback เนี่ยก็เช่นกันนะคะ ตัวผ้าเต็นท์ของเราเป็น เจ็ดสิบห้า ดี ตัวนี้เป็น เจ็ดสิบ ดี แต่ว่ามี coatback เพราะงั้นน่ะก่อนเราเก็บอะเต็นท์เราก็ต้องรอให้แห้ง เพราะไม่นั้นมันเหม็นอับถูกไหม ไอตัว Rain cover ก็เหมือนกัน เรารอให้มันแห้งก่อนนะคะ แล้วก็เราค่อยเก็บ
หรือผ้า
นะคะ
เปียกเลี่ยงไม่ได้จริงๆฝนตกหนักเปียกจริงๆก็เอาผ้าเช็ดหมาดๆมันหน่อยละกัน
เอาผ้าเช็ดแล้วค่อยมากางตากลมตาก
ใช่ใช่ใช่
ให้มันแห้งที่บ้านก็ได้ แต่ว่าไม่ควรที่จะแบบหมกเอาไว้เปียกแล้วก็เก็บเอาไว้นะคะ
อืม อืม
มันก็จะทำให้วัสดุเสียหาย ถึงแม้กระทั่งผ้าที่แพงโคตรๆแบบแคนวาสเหมือนกัน
แคนวาสก็ต้องรอแห้ง
ไม่แห้งเป็นไงคะขึ้นราค่ะ
ขึ้นรา
อันนี้ก็ฝากไว้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะข้อควรระวังและการเก็บรักษาตัว เจ็ดสิบ ดี Ripstop Coatback ที่เป็นแบบ Black Coating เอาไว้ใต้คลิปด้วยเช่นกันค่ะ
อืม อืม ได้